Hello สวัสดีครับกลับมาครับสำหรับเกม Roblox นั่นเองวู้ซึ่งตอนนี้เนี่ยผมอยู่ใน map เอ่อ Brookhaven นะผมก็ วันนี้ผมจะมาสอนทำ bug นะผมถ้าเกิดว่าอยากเล่น map นี้ก็เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้นะผมก็กดเข้ามาได้เลยนะโอเค ก็เดี๋ยวผมมาพามาดู bug อย่างแรกเลยแล้วกันนะผมไปกันเลย อย่างแรกนะครับทุกคนให้ทุกคนเนี่ย teleport มาที่บ้านหลังไหนก็ได้นะผมแล้วก็เออผมลืมไปวันเนี้ยผมจะมาสอนทำทั้ง bug ทำทั้งเอ่อ ทำทั้ง bug ทำทั้งอะไรนะทำทั้ง bug ทำทั้งพา พาทำทั้ง bug แล้วก็ Easter egg เลยนะผมโอเค ก็อย่างแรกนะผมให้คุณผู้ชมมาเลือกบ้านนะเดี๋ยวผมขอมาเลือกบ้านก่อนนะครับ เออโอเค เดี๋ยวนะ ขอดูที่มันว่างๆก่อน แป๊บนึงขอดูบ้านที่มันว่างๆก่อนนะ สิบสี่สิบสามสิบสอง เอ็ดโอเคบ้านหลังนี้แล้วกันนะผมก็ว่างอยู่นะบ้านหลังที่สิบเอ็ดอ่ะ ก็ปุ๊บอ่ะเลือกแล้วให้คุณผู้ชมเนี่ยเลื่อนลงมาให้ทุกคนเลื่อนลงมาสุดเลยนะผมแล้วดูตรงนี้นี่บ้านหลังนี้นะผมปุ๊บกดเข้าไปเลยปุ๊บอ่ะบั๊กเนี่ยก็คือเดี๋ยวรอเดี๋ยวรอมาสร้างก่อนนะ รอมันก่อนนะ โอเคเดี๋ยวผมขอเปลี่ยนสีบ้านก่อน เอ่อปุ๊บอ่ะนี่ให้คุณผู้ชมเนี่ยมา นั่งตรงโซฟาตรงนี้นะผมแล้วก็ทำท่านี้ด้วยนะกดท่าด้วยแล้วทีเนี้ยเอ้ยไม่สิให้คุณมาให้คุณผู้ชมมานั่งตรงนี้นะผมแล้วก็ คุณผู้ชมจะเห็นตรงโซฟาทุกคนจะเห็นตรงโซฟานะ C เอ่อ K I C อะไรนะให้คุณผู้ชมให้ทุกคนกดเลยปึ๊บแล้วเราจะนั่งเห็นนะอ่าเนี่ยคือบั๊กอย่างแรกนะผมเดี๋ยวผมมาดูบั๊กอย่างที่สองกันเลยนะผม เอ้ยอย่างที่สองเดี๋ยวผมพามาดู Easter egg ดีกว่าโอเค ไปเลย โอเคครับทุกคนอย่างที่สองนะ อย่างที่สองนะครับทุกคนก็ให้ทุกคนนะครับเอารถอะไรออกมาก็ได้นะผมผมเอามอเตอร์ไซค์แล้วกันแล้วก็ปรับความเร็วนะผมให้สูงสุดเลย มันจะได้ไอ้นี่เพราะว่าแบบทุกคนเลือกบ้านแล้วไง แบบเราจะต้องไปที่บ้านหลังที่ยี่สิบสี่แล้วทุกคนเลือกบ้านแล้วอะเวลาเดินมันก็จะช้าไงโอเคเดี๋ยวผมพาเดี๋ยวผมไปนี่ดีกว่า แป๊บนึง ก็ ให้ไปบ้านที่หลังให้ไปบ้านหลังที่ยี่สิบสี่นะครับผม โอเค เดี๋ยวหาเดี๋ยว ทางสระว่ายน้ำเดี๋ยวหาทางสระว่ายน้ำก่อน ทางสระว่ายน้ำใช่ไหม เอ้าทางสระว่ายน้ำก็ทางนั้นไง เอาไม่เป็นไรเดี๋ยวมาทางนี้กัน มันเผื่อมันเผื่อบางทีมันอาจจะอยู่ทางนี้ก็ได้ ยี่สิบสองเอ้ยนี่ไงนี่ไงนี่ไงข้างบนข้างบนข้างบน แป๊บหนึ่งนะ เนี่ยทุกคนให้ทุกคนขึ้นมาข้างบนเลยนะครับผมนะ เนี่ยคลิปนี้ผมก็พยายามที่จะทำให้มันสนุกที่สุดแล้วนะ แล้วก็เอาลบรถไปเลยนะผมแล้วให้ทุกคนลงมาด้านล่าง นะครับผมนะแล้วให้ทุกคนเตรียมไฟฉายมา แต่ผมขอหาไฟฉายก่อนไฟฉายอยู่ไหนก็ไม่รู้ แป๊บนึงนะขอหาไฟฉายก่อน ไฟฉายอยู่ไหนเนี่ยโอเคอยู่นี่ แล้วก็เปิดเลยนะผมปืบ แล้วคุณผู้แล้วทุกคนจะเห็นตรงนี้นะอ่ะตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ เห็นไหม นี่ตรงนี้เลยนะผมแต่ผมวงกลมให้ดู ปึ๊บอ่ะตรงนี้ให้ทุกคนมาตรงนี้แหละนะครับผมนะ ตามนี้เลย ปึ๊บเอ้ยมันจะมันจะต้องมีซอกอะไรสักอย่างอะดีแต่ว่ามันไม่ใช่ตรงเนี้ยแป๊บหนึ่งนะ แป๊บนะแป๊บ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  อ๋อไปตรงนู้นโอเคเดี๋ยวขี่นี่ไปก่อน แป๊บหนึ่งนะ อ่านี่ให้ทุกคนมาตรงนี้เลยนะผมแล้วคุณผู้ชมเข้ามานะเอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่รูนี้ดิ เดี๋ยวนะผมก็ลืมเหมือนกันว่าบั๊กมันอยู่ตรงไหนแล้วเนี่ยเอ้ยไม่ใช่ Easter egg มันอยู่ตรงไหนแล้วลืม
อยู่ตรงไหน
เอาเพราะอัดคลิปนี่อยู่ตรงไหนลืมนะครับผมไม่รู้เหมือนกันลืม ก็ไปดูในช่องทีทีก็ได้นะเดี๋ยวเดี๋ยวส่งลิงก์ไว้ให้เดี๋ยวเปะเดี๋ยวแปะลิงก์ไว้ให้นะโอเค ก็ แป๊บหนึ่ง โอเคผมหาบั๊กนี้ไม่เจอเดี๋ยวพาไปดูอีกบั๊กหนึ่งเลยแล้วกันนะผมก็ไม่ต้องตัดภาพนะก็จะทำอย่างนี้เลย reset ไปเลย ปาบ พอกด reset เสร็จนะผม ก็เดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งนะรอ รอปึ๊บอ่ะเราจะมาเกิดตรงลานน้ำพุตรงนี้แล้วให้คุณผู้ชมเนี่ยปรับเป็นให้ทุกคนปรับตัวเล็กให้เป็น ศูนย์จุดห้า นะผมแล้วก็มาฝั่งทางนี้นะเนี่ยน้ำพุแล้วก็มาข้างหลังน้ำพุแล้วก็ฝั่งทางทางซ้ายตรงเนี้ยให้คุณผู้ชมเข้ามาเลยด้านที่มันจะเป็นแบบเนี้ย แล้วพอแล้วพออย่างเงี้ยใช่ไหม ให้คุณผู้ชมเนี่ยให้ทุกคนอ่ะเอ่ออยู่ตรงนี้ใช่ไหมแล้วมันจะว่ายน้ำเองเห็นปะอ่ะแล้ว เนี่ยพอว่ายน้ำแล้วเราก็จะสามารถว่ายน้ำบนบกได้เห็นไหมนี่คือบั๊กนะผมโอเคก็จะเป็นประมาณเนี้ยเนาะ ก็กี่บั๊กอะที่เราที่เราพามาดูอะ กี่บั๊กอะ เออกี่บั๊กอะลืมอะ สองบั๊กปะ สองบั๊กปะ ใช่ไหม สองบั๊ก ใช่ใช่ใช่สองบั๊กสองบั๊กสองบั๊ก ก็ถ้าเกิดว่าทุกคนเห็นบั๊กอะไรก็เห็นบั๊กอะไรใน Brookhaven อีกก็อย่าลืมคอมเมนต์มานะครับผมนะ ก็เดี๋ยวผมจะอ่านเอ้ยผมลืมผมลืมอีกที่หนึ่งสาม Easter egg สาม Easter egg สี่สี่สี่ สี่ Easter egg โอเค Easter egg อีกอย่างหนึ่งก็คือหลังป้ายเอ็กซเรย์นะครับผม เนี่ยหลังป้ายเอ็กซเรย์ให้ทุกคนเข้ามาเลยนะ แล้วมันจะสามารถเข้าได้เห็นปะอ่ะ ก็ทุกคนเข้ามาเลยนะผม Easter egg อย่างต่อไป Easter egg ที่ห้านะครับผม จะอยู่ตรงเนี้ย เห็นปะมันจะมี เอ้ย Easter egg ที่สี่ <laughs> มันจะมีปุ่มแดงๆอ่ะ อย่ากดนะผมเดี๋ยวซอมบี้มันออกมานะ โอเค แล้วก็ Easter egg อย่างที่ห้าก็ทุกคนน่าจะรู้แล้วนะ ก็ Easter egg อย่างที่ห้าก็มันจะอยู่ที่แบบโรงพยาบาลนะผมเป็นห้องลับ ก็ให้ Easter egg นะผม ก็ทุกคนน่าจะรู้แล้วเนาะ ก็เดี๋ยว ก็สำหรับคลิปนี้ก็มีไว้เพียงเท่านี้แล้วกันนะผมบ๊ายบายสวัสดีครับยู